สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮะอะไรนะ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสุดป่วนในชีวิตประจำวันของวัยทำงาน ที่รับรองว่าคุณจะต้องร้อง ฮะอะไรนะ ไปพร้อมๆ กัน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดพีคที่เกิดขึ้นในครัวของผมเองมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องมันเริ่มจากความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะทำอาหารเช้าง่ายๆ แค่ไข่เจียวครับ ใช่ครับ ไข่เจียว เมนูที่ใครๆ ก็บอกว่าหลับตาทำยังได้เลย แต่เชื่อไหมครับ ว่าเมนูที่แสนจะธรรมดา เมนูนี้แหละครับ ที่เกือบจะทำให้ครัวผมกลายเป็นซากปรักหักพัง เรื่องราวความวายป่วง มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผมตัดสินใจว่าจะใช้กระทะใบโปรดที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เอี่ยมอ่องเลย กระทะใบนี้เป็นกระทะเทฟลอนอย่างดี ที่โฆษณาว่าลื่นปรื๊ดไม่ติดกระทะ ผมนี่มามั่นใจสุดๆ ว่าวันนี้แหละจะได้กินไข่เจียวที่สวยงาม ราวกับภาพวาด ผมเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อม ทั้งไข่ไก่สดๆ หอมซอยพริกไทยป่น และน้ำปลาอย่างดี ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมด ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย แม้แต่น้อย ผมเปิดเตาแก๊สด้วยความมั่นใจ ไฟลุกพรึบขึ้นมาอย่างสวยงาม ผมวางกระทะลงไปบนเตา รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ กะว่าอีกไม่กี่นานก็จะได้ลิ้มรสไข่เจียวหอมๆ กรอบนอกนุ่มในแล้วครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะ ครับว่าความมั่นใจเกินร้อยของผมในวันนั้นจะนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่หลวงในครัวของผมเอง มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องมานั่งคิดทบทวนว่า ฮะ อะไรนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวหลังจากนี้จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง และหัวเราะจนท้องแข็งแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทำอาหารพังๆ ธรรมดา แต่มันคือตำนานของกระทะไหม้ปริศนาที่ผมจะมาไขให้ฟังในวันนี้ครับ เอาละครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จ ผมก็เริ่มลงมือ